กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งครับกับพนัก Editinglife Tutorial นะครับสำหรับวันนี้เราอยู่กับโปรแกรม edius เจ็ด เหมือนเดิมนะครับผมถ้าใครใช้ แปด ใช้ เก้า ใช้ สิบ ใช้ หก อะไรอย่างนี้ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้เราอยู่กับการเกรดสีอีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาทำการเกรดสีแนวแบบ retro แปดสิบ เอส ในตัวโปรแกรม edius เจ็ด กันบ้างนะครับยังไงติดตามรับชมคลิปวันนี้กันเลยนะครับ โอเคครับ ลักษณะที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า retro นะครับก็คือการย้อนยุคอะไรอย่างนี้นะครับผมมาดูดีกว่าว่าเราจะสามารถทำได้อย่างไรในตัวโปรแกรม edius เจ็ด นะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็น เจ็ด อย่างเดียวนะครับสามารถทำได้ทั้ง หก เจ็ด แปด เก้า รวมถึง สิบ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยเอฟเฟกต์ที่ผมจะใช้คือเอฟเฟกต์ที่ชื่อว่า สาม way color correction เหมือนเดิมนะครับผมมาดูเลยดีกว่าว่าทำได้อย่างไรครับก็อย่างแรกครับเราก็ตัดฟุตของเราให้เรียบร้อยก่อนอันนี้คือผมตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นฟุตเดิมครับคือฟุตที่อยู่ในตอนผมไปตั้งค่านะครับตั้งกล้อง time lapse ถ่ายตรงทางด้าน เสาชิงช้านะครับในตัวจังหวัดกรุงเทพนั่นเองนะครับโอเค เราไปที่ Effect นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ Effect นะครับ Video Filter นะครับกดเครื่องหมายบวกลงมาให้กลายเป็นเครื่องหมายลบลักษณะแบบนี้นะครับเสร็จแล้วมันจะมีคำว่า color correction อยู่นะครับอยู่ในนี้นะครับเครื่องมือที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือ สาม way color correction นะครับดึงมันลงมา ใส่ไว้ในคลิปของเรานะครับแบบนี้เลยนะครับผม เมื่อเราใส่เรียบร้อยแล้วจะไม่ปรากฏอะไรทั้งนั้นนะครับผมต่อไปนะครับให้เรามาที่ตัวนะครับตัว information ตรงนี้ขึ้นมานะครับอ่าอันนี้คือผมใส่มาหลายตัวแล้วนะครับอันนี้ผมจะลบทิ้งนะครับ อ่ะกด สาม way color correction ขึ้นมาหนึ่งครั้งนะครับแบบนี้ ปรากฏหน้าต่างออกมาเป็น สาม way color correction นะครับจะมีทั้ง black balance gray balance แล้วก็ white balance นะครับผมมาดูดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะครับอันดับแรกครับเราก็มาที่คำว่า black balance เนี่ยแหละนะครับ อ่า เราจะทำเป็นแนวแบบ retro ครับเราก็มาอยู่หลังๆเหมือนเดิมนะครับดึง black มานะครับในโทนที่เป็นสีฟ้าๆหน่อยนะครับสีฟ้าหรือสีเขียวๆก็ได้นะครับหรือจะออกเป็นแนวม่วงๆอย่างนี้ก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับผมจะตั้งไว้อยู่แถวๆนี้แล้วกันนะครับ ส่วนทางด้านตรงนี้ก็คือความเข้มของสีนะครับถ้าเราต้องการที่จะให้มันเข้มมากเข้มน้อยครับ จางอะไรเงี้ยเราก็สามารถทำได้นะครับผมจะตั้งค่าเป็นเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปตรง gray นะครับ gray balance เนี่ยนะครับเราก็ปรับเป็นโทนเหลืองๆไว้นะครับให้เป็นโทน warm warm นะครับ นี่มันจะออกมาเป็นแนวแบบ warm warm ละนะครับตอนนี้ อ่า หรือเราจะปรับเป็นโทนสีเขียวๆก็ได้ครับ มันก็จะออกมาเป็น retro แบบเก่าๆหน่อย หรือจะออกไปเป็นแบบม่วงๆอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นแนวแบบพวกยุค แปดสิบ นะครับ เขาชอบใช้กันนะครับ อ่า แล้วก็มาปรับเป็นโทนม่วงๆนี้ก็ได้ครับ ตรง gray เนี่ยนะครับ เราก็มาดึงให้มันอยู่แถวแถวโซนสีม่วงๆตรงนี้นะครับผม ต่อไป white balance ครับ white balance ก็คือเราจะมาปรับนะครับ ค่าของเมฆของมันนะครับ ให้มันเป็นอยู่แบบ อ่า สวยๆหน่อยครับ ไม่ครับกลมกลืนเกินไปนะครับ เราก็ดึงมาอยู่แถวๆสีฟ้าตรงนี้นะครับ หรือว่าเขียวๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ โอเค ผมจะดึงไว้ประมาณแถวเขียวตรงนี้นะครับ ให้มันมีรูปสีฟ้าก้อนเมฆเล็กน้อยนะครับผม ประมาณนี้ครับ นี่คือภาพแนว retro ในตัวโปรแกรม edius เจ็ด นะครับ เท่านี้เองนะครับ เราก็สามารถทำภาพ retro ได้แล้วนะครับ ต่อไปกดโอเคอีกหนึ่งครั้งนะครับผม อ่า ถ้าเราต้องการจะเก็บไอ retro เงี้ยเอาไว้นะครับ เราก็มาที่ตัว อ่า information ตรงนี้นะครับ อ่า information ดึง สาม way color correction ที่เราทำลักษณะเมื่อกี้เนี่ย ดึงขึ้นมา วางไว้บนช่อง effect นะครับ ช่องสีช่องอะไรก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ตรงนี้ อ่า แล้วก็ปรับเป็น retro นะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนเป็น retro แปดสิบ S นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ถ้าผมต้องการจะเอาไอ้ retro เนี่ย มาใช้กับทุกคลิปในของที่ผมสร้างไว้นะครับ ผมก็ลากคลิปมา วางไว้ตรงช่องหนึ่งทีเพื่อทำการ unlink เสียงออกไปให้เรียบร้อย เสร็จแล้วดึงขึ้นมาครับ เพื่อจะใช้แค่ภาพนิ่งอย่างเดียว ภาพที่เป็นภาพเคลื่อนไหวอย่างเดียวนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ โอเค อ่า เสร็จแล้วเราก็ไปที่ตัว Effect เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาตัวที่เขียนว่า retro แปดสิบ S ที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับผม อ่า คุมทั้งหมดนี้ก่อนครับ แล้วก็ลากไอ้ แปดสิบ S มาวางไว้อย่างนี้นะครับ แล้วสักครู่หนึ่งครับ มันก็จะกลายเป็นภาพ แปดสิบ S ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้เองนะครับผม พบกันใหม่สำหรับคราวหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ